รอวันเธอว่างครับรอวันเธอว่าง คุณแม่หลบอยู่เป็นอุโมงค์เลย ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้จะได้ดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง ที่รอเวลา รอวันควันตาว่า รัก จะขอสมัครเป็นแฟนควันตา จะขอสมัครเป็นแฟนควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหมและจะมีเวลา ให้พี่บ้างไหม โอ้ทำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่าจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่ปีไหนและจะมีเวลา ให้พี่ปีไหน โอ้ทำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันวันใจ ว่าจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่ก วนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา ต้องมีเวลาให้พี่ปีไหนต้องมีเวลา ให้พี่ปีไหน เดี๋ยวจบงานคุณแม่ไปตรวจคอนิดนึงนะคุณแม่นะ หนูว่าคงระบมเต็มที่อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะแม่
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ